กินค่ะแม่แม่
ยกหัวยกหัวเอามายกหัวดีๆยกหัวจึง
โชว์สเต็ปนะคะโชว์สเต็ป
จึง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 
ไอ้ยะไอ้ยะ
เยอะเยอะขาด้วยขาขายกขาด้วยขา ขานี่ขายกขายกขาเออ
โชว์สเต็ปค่ะโชว์สเต็ปไอ้ยะ
ยกยกดีๆเอ้าจึงจึงจึง งัดทางงัด
เอ้ย
เด้าจังไหนกะบ่หลุดเด้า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 
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าวันนี้เรามาหาเด็กๆนะคะ ได้ของหวานมาฝากนะคะ ได้กล้วยนะคะ
นี่
กับอ้อยกับสับปะรดนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่พิมพ์ชนกนะคะสนับสนุนกล้วยห้าร้อยคะแนนอ้อยห้าร้อยคะแนนนะคะ อ่า ก็เราให้ อ่าสี่สาว แล้วก็แบ่งมาให้น้องคำแพงน้องแสนคำน้องบุญมีด้วยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาป้อนน้องกันเนาะพี่ควาน
ครับผม
ค่ะ
นี่ไว้ก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเด็กๆนะคะ เจ้าคำแพง แสนคำเจ้าบุญมีค่ะ อ่ะวันนี้เราก็ได้ อาหารหวานๆมาฝาก เด็กๆนะคะนี่ได้กล้วยนะคะได้กล้วย ได้อ้อยได้สับปะรดมาฝากน้องๆนะคะ นี่หลายคนบ่นคิดถึงบุญมีนะคะ นี่นะคะบุญมี กินเก่งแล้วนะคะดูมูลเต็มหลักเลย กินเก่งมากนะคะมาอยู่นี่ สามเดือนจะเข้าเดือนที่สี่แล้วนะคะ พี่ควานหมายก็มา ช่วยเก็บกวาด มูลช้างนะคะวันนี้ บุญมีเป็นยังไง ก็ หลายคนสอบถามมาว่าจะรับขวัญเดือนไหนคะคุณแม่ อ๋อเดือนหกนะคะ เดือนหกก็คือเดือนพฤษภานี้นะคะทุกท่าน อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะรับขวัญ น้องนะคะในเดือนหน้านี้นะคะเดี๋ยวต้องรอดู อ่า ฤกษ์งามยามดีนะคะว่าวันไหนนะคะเดี๋ยวเราจะแจ้งทุกท่านนะคะ อ่าว่าจะ รับขวัญน้องประมาณวันที่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราก็จะแจ้งพ่อพ่อแม่แม่อีกทีนะคะ ก็จะเข้าสี่เดือนแล้วนะคะที่น้องมาอยู่ในซุ้มนะคะตอนนี้ก็ อ่ แข็งแรงนะคะ อ้วนขึ้นมากมายเลยตอนนี้ รู้จักมูลก็รู้นะคะว่ากินเก่งแค่ไหนนะคะนี่ อ้อมเลยนะคะ อ่า แสนคำกับคำแพง มีใครคิดถึงหนูไหมเอ่ย เดี๋ยวให้กินกล้วยนะลูกนะ
นะ
เดี๋ยวจะให้กินกล้วยนะ
แพง
ก็ต้องขอบคุณกล้วยหวานๆนะคะ จากพี่พิมพ์ชนกนะคะ กับอ้อยนะคะ วันนี้เราก็ได้มาส่งต่อให้กับน้องๆแล้วนะคะ นี่สามเด็กของเรา
แล้วไปเดินมาละอีก
หน่อยแล้วจ้าหน่อย
สวัสดีจ้า
อ่ะเดี๋ยวให้คุณย่าป้อน
อ่าสวัสดีจ้าเอฟซีทุกท่าน
ป้อนกล้วย โอ้ รู้ว่าจะได้กินนะคะ ส่งเสียงร้องก่อนเลย
ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณกล้วยค่ะ ขอบคุณกล้วยหวานๆจากพี่พิมพ์นะคะ วันนี้เราก็เอามาให้น้องแล้ว
สวัสดีค่ะอีท
เออ
สวัสดีค่ะ
เสียงหวานแจ๋วเลยนะคะ รู้ว่าจะได้กินกล้วยนะคะ
เออ นี่เราสมุดไปเลยนะคะ
เสียงหวานแจ๋วเลย เดี๋ยว เดี๋ยวไปให้แสนคำด้วย แสนคำ
เอาก็ก็สมุด
เดี๋ยวให้คำแพงก่อน
กำแพงก่อนสวัสดีค่ะกำแพง ค่ะ
เดี๋ยวสายๆน้องก็จะไปแสดงนะคะ ที่ลานแสดงช้างนะคะ ท่านใดที่มาเที่ยวก็แวะมาหามาให้กำลังใจเด็กๆของเราได้นะคะ ที่ลานแสดงศูนย์คชศึกษา
สวัสดีค่ะ
มีการแสดงทุกวันนะคะ รอบเช้า สิบโมง รอบบ่ายก็บ่ายสองโมงนะคะ แวะมาให้กำลังใจน้องๆได้
ค่ะสวัสดีค่ะก่อนเอ๊ะ
เออ
ดูวิธีทางกล้องนี่ก็ล่ะดูทางกล้องหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทางนี้
เย้
ค่ะ
สาวน้อยตัวเล็กที่สุดนะคะ ในลานแสดง
อืม
อีหลาคำแพงนะคะ เล็กพริกขี้หนู จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ทุกท่าน จิ๋วแต่แจ๋ว
สวัสดี
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่แสนคำบ้าง
สวัสดีครับ
อ่า ให้คุณย่าป้อนนะคะ
ครับเลย
เนาะ
ขอบคุณกล้วยหวานๆนะคะ
เคเชีย
จากพี่พิมพ์ค่ะ คำแพงได้กินแล้ว คิวต่อมาก็แสนคำ เด็กๆก็อร่อยเลยนะคะวันนี้
อืม
เดี๋ยวมีอ้อยด้วยนะคะ แบ่งๆกัน
อ้าวสวัสดีครับ
อืม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ ที่หมู่บ้านช้างนะคะ ทุกท่านค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ
เอ๊ะสวัสดีครับ สมมติดาเราหางหมาเป็นเด่นสิฮะ มา
เตะเลยทำไม
อร่อยมากเลยนะคะวันนี้ ได้กินกล้วยหวานๆก่อนไปทำงาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนมา
อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
อืมวักคือไงฮะ
แสนคำนะคะ
อ่ะ thank you
อ้าว คนละคำสองคำ คนละสี่ห้าหวี อ่ะ บุญมี แบ่งกันแบ่งกันนะคะ ได้กินได้กินทุกคนได้กินทุกเชือก ดูการเรียกร้องความสนใจของคำแพงนะคะ
นี่เราพี่หักหลัง
ดูการเรียกร้องนะคะ
คนนั้นนั่นหันกล้องไปทางอื่นไม่ได้นะครับ
เด็กพิเศษนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีพิเศษให้หนู หนูต้องได้เยอะกว่าเพื่อน อ่า นี่บุญมี
สายตาเริ่ม
หลายคน
อ่อนโยน
ถามหาบุญมีนี่นะคะ บุญมีอยู่นี่เองนะคะ
สายตาเริ่มอ่อนโยน
สวัสดีครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีใครคิดถึงบุญมีไหมเอ่ย วันนี้พาบุญมีมาทักทายทุกท่านนะคะ หนุ่มน้อยบุญมี
วัยสิบ
สิบปีย่างสิบเอ็ดปีค่ะ จะเข้าสิบเอ็ดปีแล้ว
เออ เสร็จแล้ว
ครับครับ
อร่อยไหมครับ
ครับ
ขอเสียงหน่อย
ครับ
โอ้ ประสานเสียงนะคะ ทุกท่านได้กินกล้วยประสานเสียงดังฟังชัดค่ะ อ่า แสนคำ อ่า เป็นกำลังใจให้น้องๆเราด้วยนะคะ พี่บุญมี พี่แสนคำ อีหลาคำแพง อร่อย อร่อย
เฮ้ย
อร่อยจังเลยครับ
อ่ะมีคำแพงน้องคำแพง
ไปไปหาคำแพง
น้องคำแพงบ้างอ่ะ
หาน้องคำแพงด้วย ไหน
thank you เอาเอาใหม่เอาใหม่ดีๆถอยดีๆงัดหน่อยงัดงัดยกหัว งัดทางงัด
เอาโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยโอ้
ยังไม่สั่งเลยยังไม่ได้สั่งอะไรเลย
หนูเก่งแค่ไหนดูนะคะ อ้อนอ้อน
ยังไม่ได้สั่งเลย
อ้อน อ้อนนะคะ อ้อนของกินค่ะ แม่แม่
ยกหัวยกหัวเอาใหม่ยกหัวดีๆยกหัวจึง
โชว์สเต็ปนะคะโชว์สเต็ป
จึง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 
ไอ้ยะไอ้ยะ
เยอะเยอะขาด้วยขาขายกขาด้วยขา ขานี่ขายกขายกขาเออ
โชว์สเต็ปค่ะโชว์สเต็ป
ยก
ไอ้ยะ
ยกดีๆเอาจึงจึงจึง งัดทางงัด
เอ้ย
เด้าจังไดกะบ่หลุดเด้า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 
เอาความน่ารักของอีหลาคำแพงมาฝากแม่แม่ยามเช้านะคะ เอาความน่ารักสดใสมาฝากทุกคนค่ะ มาแจกความสดใสนะคะวันนี้
เรียกความอิ่ม
อ่า วันนี้ได้กินกล้วยหวานๆจากผู้ใหญ่ใจดีก็ขอขอบพระคุณนะคะ น้องๆก็ได้อิ่มกันทั่วหน้าแล้วนะคะ คำแพง พี่บุญมี พี่แสนคำนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุน อาอาหารให้กับน้องๆนะคะ
เอ๊ะ เนาะ อาจริงเนี่ยห่วงเจ้าทางระบาย
ก็ขอพรพระคุปกรรม ขอ บารมีคชสารนะคะ ปกปักรักษาให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พี่พิมพ์ชนกก็มีแต่ความสุขนะคะ ความเจริญ อ่า มีบุญบารมีดั่งพญาคชสารนะคะ
ครับผม
คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองนะคะ
ครับผม
มีสุขภาพพลานามัยที่ สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ วันนี้ อิ่มไหมลูก อิ่มไหม เออจะขออีก
เข้าตาเลย
จะอ้อน จะอ้อนขอกินกล้วยจาก
โยกหัวจึง
พี่ควานหมาอีก
จึง จึงจึงจึง อะไรอะไรอะไร
<laughs> หนูทำได้หมดค่ะ คิดว่าจะมีอีกนะคะ คิดว่าจะมีอีก
ครับผม
โอ้ย
อ่ะ อ่ะโอเค ครับผม
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝากนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ซุ้มกวยเจียงนะคะ
ครับผม
อีลาคำแพง
จ้าหน่อย
อายแสนคำ พี่บุญมีนะคะ
โยกหัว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 
เออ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 
โยกหัวเอ้ย
อุ้ยอุ้ยท่าอะไรนี่ท่าอะไรนะคะ
ยังไง
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ
ครับผม
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่องกวยอาเจียงพายแก้ว
ครับผม
พายสักใบ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีหน่อยลูก
จ้าหน่อยเสียงหน่อยเสียง
เสียงก่อน
เสียง
เอา สวัสดีค่ะเย
จ้าหน่อย
้